นี่ครับ วันนี้เราจะมาซื้อปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเป็นตัวนะเพื่อน เราจะมาซื้อปลาแซลมอนเป็นตัว ที่ห้างสีแดงห้างหนึ่งนะครับ ปลาแซลมอนนะครับ เราจะซื้อไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
บอกเลยนะครับ ซื้อปลาที่นี่เขาจะมีให้เราเลือกวิธีการแล่ พอเราเลือกปลาได้แล้ว พี่เขาก็จะล้าง ล้างยันเหงือกเลย แล้วพี่ก็จะเริ่มขอดเกล็ดทีละด้าน ต้องขัดให้เกลี้ยงเกลาทุกอณู พลิกตัวจะเอาเกล็ดอีกด้านออกด้วย จะสังเกตเขาจะใช้แปรงเฉพาะไว้ขอดเกล็ดปลานะฮะ ขอดเกล็ดหมดแล้ว พี่เขาก็จะล้างสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ล้างเสร็จพี่เขาก็จะอุ้มน้องไปฝั่งแห้ง เป็นโซนแล่ มาถึงพี่เขาก็ลับมีดก่อนเลย เริ่มจากตัดหัว ตัดหัวแล้วพี่เขาก็จะเริ่มวิธีการแล่ เริ่มแล่จากหัวก่อน มีดจะต้องติดกับก้างกลางมากที่สุด แล่มาถึงหาง แวบ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แล่ก้างกลางออก ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งให้สวย เอาครีบและพังผืดออก แต่งให้สวยงามว่างั้นเถอะ ขั้นต่อไปจะเป็นการหั่น พี่เขาก็จะมาถามเราว่าเอาชิ้นประมาณไหน แล้วก็นำมาใส่ถุงทีละชิ้นเพื่อซีลสุญญากาศ
นี่ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่
นี่ครับ ก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วพี่เขาก็จะซีลลังโฟมให้เราใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวตามไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะทำเมนูอะไร นี่เลยครับ แค่มีหม้ออบลมร้อน แกะซีลพลาสติก โรยเกลือและพริกไทย 15-20 นาทีก็ออกมาน่ากินแบบนี้ ไปทำกินกันนะ บ๊ายบาย